คนไข้ที่มีปัญหาปวดบริเวณหัวไหล่ มีอาการปวดบวมที่บริเวณหัวไหล่แล้วไม่ยอมทำเท่าที่ไหวนะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบ แล้วผ่อนลง แล้วผ่อนกลับมา สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ทำ สองถึงสาม เซตนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ เคยไหมครับ มีอาการปวดยกไหล่ไม่สุดจะหยิบจับนุ่น มีอาการปวดตลอด หรือว่าจะเอื้อมไปติดสายชั้นใน หรือว่าจะไปเอื้อมไปแตะที่บริเวณหลัง ถูสบู่ที่หลังมีอาการปวดไหล่ ไปหานักกายภาพบำบัดหรือว่าไปหาแพทย์ คุณหมอบอกว่าเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบหรือว่าไหล่ติด วันนี้เรามาสอนวิธีการออกกำลังกายดัดหัวไหล่โดยใช้อุปกรณ์กันครับ ท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ออกมาสม่ำเสมอนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยครับ คนไข้ที่มีปัญหาปวดบริเวณหัวไหล่ มีอาการปวดบวมที่บริเวณหัวไหล่แล้วไม่ยอมขยับหัวไหล่เป็นเวลานานไม่มีการบริหาร ไม่มีการใช้งาน คอยแต่กลัวว่ามีอาการปวด อาจจะทำให้เกิดภาวะไหล่ติดขึ้นได้นะครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการบริหารไหล่ติด โดยวิธีการดัดและใช้อุปกรณ์ ลองมาชมกันครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ให้คนไข้ถือไม้พองในลักษณะนี้ครับ โดยที่ศอกข้างที่มีอาการปวดและข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ในท่างอในลักษณะนี้ครับ แล้วคนไข้ดัน ไปข้างที่มีอาการปวด โดยศอกจะยังติดที่บริเวณลำตัวอยู่ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบแล้วผ่อนกลับมาสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ทำสองถึงสามเซตนะครับ หรือทำเท่าที่ไหวนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ให้คนไข้เอามือข้างที่ไม่มีอาการปวดจับที่บริเวณฐานของไม้นะครับ มือข้างที่มีอาการปวดจับในลักษณะนี้ครับ พร้อมกับดันขึ้นในลักษณะนี้ครับ ทำเท่าที่ไหวนะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบ แล้วผ่อนลง หายใจออกยาวค้างนะครับ ผ่อนทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ทำสามเซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ให้คนไข้ทำในลักษณะนี้ครับ ข้างที่มีอาการปวดตั้งฉาก มืออีกข้างจับไม้ ดันมือขึ้นไปข้างหลังในลักษณะนี้ครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบ ทำสามเซตนะครับ เซตละสิบครั้ง ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ทำในลักษณะนี้ครับมือที่มีอาการปวดจับอยู่ข้างบนใช้มือข้างที่ไม่มีอาการปวดดันขึ้นยกแขนขึ้นในลักษณะนี้ค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบนะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต หรือทำเท่าที่ไหวนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้วางมือพนมมือบนบอลอย่างนี้นะครับดันลูกบอลไปข้างหน้า เหยียดแขนให้สุดกดตัวลงค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบ แล้วผ่อนกลับมา สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำสองถึงสามเซตนะครับ ท่าต่อไปท่าสุดท้ายนะครับให้คนไข้ใช้ดัมเบลในลักษณะนี้ครับยกแขนขึ้นสุด ค่อยๆปล่อยแขนลงช้าๆแล้วดึงกลับมา สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ทำสามเซตครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบริหารไหล่ติดโดยใช้อุปกรณ์นะครับสำหรับท่าในการบริหารเนี่ยเราลองเอาท่าไปทำแต่ว่าจำนวนครั้งให้ปรับตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับใครที่ติดมากอาจจะทำน้อยใครที่ติดน้อยทำมากหน่อยนะครับส่วนท่านใดที่ทำแล้วรู้สึกว่าเจ็บขัดตึงแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอทบัณฑิตคลินิกนะครับ at B U N D I T C L I N I C at B U N D I T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับ คือบัณฑิต Channel สามารถกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ